สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวงานgrandista นะครับ ของดาบพิฆาตอสูรเนาะ น่าจะออกมาแค่ 3 กล่องนะครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันเนาะ เพิ่งได้ของมาเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูทีละกล่องกันเลย เริ่มจากกล่องแรกครับ เป็นทันจิโร่นะครับ อันนี้ก็เป็นรอบกล่องนะครับ ตัว figure น่าจะมาประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูตัว figure กัน อันนี้เป็นทันจิโร่นะครับ หน้า ดู จะบอกว่าจะดูแปลกๆก็ไม่เชิง แต่เวลาตั้งรวมๆมันสวยนะครับงานนี้ แต่ตอนตั้งดูเดี่ยวๆ คือหน้ามันก็จะดูแบบแหม่งๆนิดนึงนะครับ แต่ก็ถือว่ารายละเอียด detail ทำมาสวยนะครับ เส้นผมมีการลงแรงเงา ชุด โอเค ตัวนี้จะมีก้อนค้ำมาด้วยนะครับ แต่การลงสีก็ยังจะมีเลอะๆเหมือนกันนะครับ ยังไม่ได้แบบไอ้นี่มาก ตัวกระดุม ก็ ทำมาดูมีมิตินะครับ รวมเข็มขัดด้วย แต่ชุดก็งั้นๆครับ ส่วนตัวน้ำหนักก็ถือว่ามีน้ำหนักเยอะอยู่นะครับ ส่วนสูงถือว่าสูงนะครับ น่าจะประมาณ 23 หรือ 25 เซนนะครับ ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวผมจะ ท้ายคลิปเดี๋ยวผมจะให้ดูรูปตอนรวมๆกันนะครับ หน้ามันอาจจะดูแหม่งๆหน่อย ส่วนสูงมันจะดูแบบป้อมๆตันๆนะ แต่ก็ ถือว่าสวยนะครับ เวลาเข้าตู้แล้วเนาะ เดี๋ยวเราไปดูกล่องถัดไปเลยดีกว่า ต่อไปเป็นเซนิสึนะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูตัวโมเดลกัน เซนิสึ ถือว่าทำมาได้ หน้าละมุนอยู่นะครับ หน้าดูแบบหวาดระแวงเหมือนกัน แล้วก็ ดูแบบ นิ่งๆนะ ดูออกเขินอายนิดหน่อย ส่วนชุดก็ลงรายละเอียดดีนะครับ เดี๋ยวให้ดูด้านหลัง เส้นผมก็ทำสวยนะ แต่ก็จะเห็นชัดว่ามันมีลายเป็นแบบ เหมือนตัดมาเลย figure จะมาทั้งตัวเลยนะครับ ตอนที่ผมซื้อมา จะมาพร้อมก้อนค้ำเนาะ กับแบบ จะแบบไม่ใช่แบบประกอบนะครับ น้ำหนักก็หนักอยู่นะตันๆเดี๋ยวดูแบบมุมกว้าง ถ้าเทียบกับทันจิโร่ตัวนี้ก็ดูสวยกว่านะครับ คนละแนวแล้วกัน แต่ก็ดูแบบ ดูตัวเล็กๆตันๆเหมือนกันนะ แต่ตัวนี้งานมันสูงนะ สูงประมาณ 23-24 เซน อ่ะ มุมนี้โอเคเลยนะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูตัวถัดไปกันเลยดีกว่าครับ กล่องสุดท้ายเป็นอิโนสุเกะนะครับ เสียดายเนาะ น่าจะมีหัวมาให้เปลี่ยนนะครับ อันนี้จะเป็นหัวหมูป่าหัวเดียวเลยนะ เดี๋ยวเราไปดูตัวโมเดลดีกว่าครับว่าเป็นไง ก็จะมาอย่างนี้เลยนะฮะ ก็ มาเป็นหัวหมูป่า แต่ตัวไม่มีการลงแรงเงาอะไรเลยนะฮะ ตัวก็มาแบบ ซิดๆเลย แล้วก็มาแบบ ใส่ชุดเขาเรียกว่าอะไรนะ ผ้าคาดเอวแบบหนังสัตว์ ดาบสองเล่ม แต่ดูดิมันไม่มีลงแรงเงาอะไรเท่าไหร่ มันก็เลยดูแบบ ดูซิดๆไปหน่อยเนาะ เส้นผม แต่ในราคาโมเดลตัวนี้ราคาแรงสุดนะครับ เทียบกับ3ตัวนั้น อาจจะเป็นเพราะตัวนี้มันหายากแล้วมั้งฮะ อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกัน ถ้าใครรู้ก็ช่วยแจ้งทีทำไมตัวนี้ถึงแพงกว่าตัว2ตัวนั้นนะ แต่โดยรวมเวลาตั้งตัวนี้มันดูสมส่วนกับ2ตัวนั้นนะ ในความรู้สึกนะ อาจจะเป็นเพราะว่า2ตัวนั้นมันใส่ชุดแล้วมันดูหนาเตอะ แต่อันนี้ไม่ใส่ชุดมันก็เลยดูแบบ balance นะครับ แต่ส่วนสูงเท่ากันนะ 2ตัวนั้นกับตัวเนี้ย เวลาตั้งโดยรวมกัน3ตัวก็ถือว่าสวยครับงานนี้ โอเค คลิปนี้ประมาณนี้ครับ ยังไงฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ หรือสนใจสินค้าตัวไหนก็สามารถเข้าไปดูใน Shopee ได้นะครับ หรือทักมาทางเพจได้เนาะ ก็มีงานพวกอิชิบัง แล้วก็หนังสือการ์ตูนนะครับ ลองเข้ามาดูแล้วมาอุดหนุนกันได้นะครับ คลิปนี้ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวไปแล้วครับ สวัสดีครับ